ฉันสามารถทำให้คนกลับบ้านได้ทุกคนจ้า
ค่ะ อุ้ยแสงดีมากเลยอ่ะ
ผู้ชายแอบมองอีกแล้ว
ทุกคนมาดู วันนี้ทุกคนนี่ทุกคนมารอต่อแถวกินขนมครกเจ๊แขก
เหมือนอร่อยแต่ทำช้า
นี่
ไม่เคยกินใช่ไหมคะ
ไง เห็นนะ
ไม่เคยใช่ไหม
อุ้ยวันนี้ตั้ง7-8 เตาแน่
ได้เราก็จัดเต็มให้ตลอด
8 เตานะคะทุกคน
ถามแล้วค่ะลูกค้าจะไม่เคยทานเลย
ไม่ใครอยากกินขนมครกเจ๊แขกเนี่ยที่เดิมไม่มีแล้วนะต้องหาตามงานอย่างเดียว
ใช่
หาตามงานอย่างเดียว
ตอนนี้ก็คือออก
รับแต่งานอีเวนต์
ตอนนี้ก็คือยังอยู่ที่งานนมัสการองค์พระปฐมจ้าแต่เรายอมฉีกตัวมางานนี้จ้า
เอางานเจดีใช่ไหม แปลว่าวันนี้คนที่นั่นไม่ได้กิน
คล้ายๆโจรจะไม่กลับไปที่เดิม
ไม่ได้กินจ้า
ใช่ไหม
แต่ต้องเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ
แต่ตุยตั้งแต่ปากน้ำแล้วจ้า
วันนี้ต้องมาเจอตามงานอีเวนต์เท่านั้น
ออกอีเวนต์เพราะอะไร
นี่ไงเห็นไหมนี่
ไปอยู่ที่ประจำไม่ได้
วันนี้มาใกล้มากเลยอะเห็นไหม วันนี้มาเจอเจ๊แขกตัวเป็นๆทุกคนค่ะ
แหมเหมือนเพิ่งเคยเจอนะกูเห็นเจอทุกงาน
<laughs> เดี๋ยวจะลง YouTube ให้ทุกคนได้ติดตามเจ๊แขกนะคะ
ตัวจริงสวย เจ๊แขกตัวจริงสวยมาก
เนี่ย
ไหนเจ๊แขกตัวจริงยังไงนะ
ตัวจริงสวยมากคนข้างในเขาแบบนินทาเขาพูด
นินทาว่า
ว่าสวย
เสียงมึงเอาจริงๆไหมเสียงคนอื่นอะกูไม่เท่าไหร่แต่เสียงคนข้างกูคือแบบตอเล่
สวยสวยสวย
ดูเจ๊แขกนะคะถ้าหยอดขนมครก
เมื่อกี้ลูกแม่สิตังทอดเข่ากูจะเป็นลมกูรับตัวเองไม่ได้
คลิปนี้จะไม่ตัดนะคะจะลงอย่างนี้เลย
เรียวๆเลยจ้า
เลียวชอบเลียวๆดูขนมครกนางสิ ใครไม่เคยกินบ้างถามก่อนคนในคลิปนะ คนเคยกินแล้วก็ไม่ต้องพูดเยอะ
ใครก็ว่าอร่อยเพราะมีอยู่เจ้าเดียวในงาน
<laughs> คือขนมครกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขนมครกเจ้าเดียวในงาน
ก็ทุกอย่างก็เปิดแล้วแต่เขาไม่ไปต่อกันเองก็คิดเอาเองสิเพราะฉันทำช้าป่ะ
แล้วดูคนต่อดิเห็นไหมเนี่ย
คนต่อเขาไม่เคยกิน
จ้า
เขาก็ลองครั้งเดียวมีใครมา
จ้า
ลองถามได้ค่ะมีใครมาซ้ำครั้งที่สองไหม ทุกคน
อ่ะเหรอ
นี่ไงพี่ดามา80
บอกเลยว่า
รอบแล้ว
ไหน
แกเพิ่งย้ายมาจากสกล
เอาเหรอ
ทำไมอ่ะ
แกเพิ่งมา
ก็บ้านพี่สกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องน่ะหนาวหรือยัง
แกเพิ่งมาแกก็ไม่เคยกิน
เอ
ของ
อ
นางนี่ อีนางพิธิมนอีคางคกขึ้นวอไม่เคยเจียมเนื้อเจียมตัว
อ๋อ
นี่ให้มาช่วยก็ถือว่าดีหนักหนาแค่ไหนแล้ว
ค่ะ
ฉันจะให้แกเป็นข้าไทยอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
ค่ะพี่วี
โนจ้าโนวีจ้าดิวจ้า
เออ
คนที่มาซ้ำส่วนใหญ่นะคะ
พูดต่อ
อันนี้พูดสาระคนที่มาทานซ้ำส่วนใหญ่เลยคือหกหรือไม่ก็ไม่ได้ทานเขาก็เลยมาสั่งทานซ้ำ
ทำไมนะ
ไปหยิบปืนให้หน่อย
คนเคยทานแล้วรสชาติยังไงบอกหน่อย
หยิบปืนให้หน่อย
อร่อยแต่แค่ขอไม่มากิน
<laughs> อะไรนะ
อร่อยอร่อยจริงๆแต่ไม่มากินซ้ำ
ไฟลนหีเลย
ไม่ เกลียดตรงที่ว่าขอไม่ไหม เออนี่ไง
ก็บาร์โฮสเบอร์87ก็ไปหาฉันปะ
มันไปเที่ยวบาร์โฮสมาเหรอ
โนจ้าฉันเปย์เขา
ชอบเที่ยวบาร์โฮสปะ
อ่ะไม่เคยค่ะ
เคยซองผู้ชายปะ
คือแบบพูดตรงๆว่าไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
<laughs> นี่จริงเหรอไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์เลยเหรอฉันไม่เชื่อหรอก
มันแบบ คือแบบว่าเวลามีแฟนก็แค่จับมือกันค่ะ
แล้วหล่อนซองผู้ชายปะ
อะไรนะ
หล่อนซองผู้ชายปะ
โนจ้าถามผู้ชายในงานได้เลยมีใครได้ชิมฉันหรือยัง
ไปจริงไปจริง
ไม่ซองแต่ได้ฟรีอย่างเงี้ยเหรอ
ไปจริง ไปจริงนะ
โนจ้า
อะไรนะ
ไปจริงค่ะเบอร์87ที่ตัวฮอตฮอตเนี่ย
เอ
ต้องลอยดิ้งพันถึงไปจริง
อ เออ
แล้วเขาตามไปจริง
ตามไปจริง
น้องอ่ะไปห้องน้ำฝากสร้อยวาง
ตามไปเขาปล้น
ฝากสร้อยวางไว้
เออ
แล้วก็ถือกลับมา
เออ
ผู้ชายก็เลยตามไปเอาสร้อย
ผู้ชายเขารักฉันจ้ะ
เออเขารักหล่อนหรือเขารักเงินหล่อนเดี๋ยวเขารักชื่อเสียงหล่อน
ก็ ไม่รู้ว่าเขารักอะไรแต่รู้ว่าฉันเปย์เขา1,000 ดิ้งอะ
อุ้ยอีดอกดิ้งละ260
เนาะ10,000 ดิ้งฉันก็ซื้อได้แต่ร้อยฉันทำงานได้ก่อนนะ
เออ นี่ไงนี่ไง
จะเปย์เท่าไหร่ฉันก็ยอม
อ่ะสิตางบัวทองยังไงเนี่ยแล้ว
ไม่
สิตางบัวทองสิตางบัวทองลองชิมดูหน่อยสิ
เดี๋ยวแม่รอแป๊บเอาพี่เฟิร์นแป๊บนึง
แป๊บนึงนะแม่
ไหน
แม่กินได้เหรอร้อน
ได้เลย เพราะว่า
เดี๋ยวเอาแม่พี่เฟิร์นกับพี่นินแป๊บนึง
ๆนี่นะ โอเคเดี๋ยวให้พี่เฟิร์นพี่นินก่อนนะคะ
อุ้ยน่ากินมากเลย
แม่ดูเห็นไหมคนอะไรมีสัตว์อยู่บนหน้าด้วย แม่ดูสิวันนี้เดี๋ยวสิตางบัวทองจะขอท้าชิมหน่อยได้ปะ
ได้จ้า เดี๋ยวแป๊บนะ
สิตางบัวทองต้องพูดความจริงนะ เดี๋ยวนี้สิตางบัวทองจะเป็นนักรีวิวนี่เห็นไหมแม่เคยกินขนมครกเจ๊แขกปะ
ยัง
ครั้งแรกเลยเหรอ
ครั้งแรก
เราเคยเจอกันแล้ว
เคยเจอแต่ไม่เคยกิน
แม่ไปพลาดได้ยัง ไปพลาดขนมครกเจ๊แขกได้ยังไงเนี่ย
ยังไม่กล้ากินดูสกปรก
เอ้ยแม่แล้
จ้าแม่สะอาดบริสุทธิ์อ้าปากจะได้กิน
ว
แม่ เดี๋ยวเอามาชิมที่นี่มันเป็นอะไรมะพร้าวอ่อน
อะไรนะ
หนูสั่งไปสาม
อ๋อ
มะพร้าวมะพร้าว อ้าวอีก5 นาทีงานเริ่มแล้วเหรอ แป๊บนึงสิ
เนี่ยไปค่ะพี่ดา
กินขนมครกก่อน
แม่ไปแล้ว
แม่เป็นรสมะพร้าวกับมีรส
เอาให้แม่แอนนาก่อนก็ได้นะคะ
มันเป็นมะพร้าวกับอะไร
ฟักทอง ฟักทองแม่มีเขามี5 รสชาติ
บอลดูข้างหลังด้วยนะพี่ยอดไว้ให้เลย
เออนะไม่เป็นไรหรอกไม่ก็กินได
คือเจ๊แขก้เนี่ยเห็นเขาไปทุกจังหวัด
ไปไหนนะแม่ก็ไม่ออกงานก็ไม่เปิดร้านแล้วไงออกงานอย่างเดียว
ไปออกงานตาม
เดี๋ยวรอแป๊บอาจารย์วักกระเพราด้วยไหมครับ
งานประจำปีอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
แม่ให้รอแป๊บจ้ะ
ล่าสุดก็อยู่องค์งานองค์พระไง วัดไร่ขิง
เพิ่งจะกลับมาจากไอ้นี่จ้ะ
ไอ้วัดไร่ขิงใช่ไหม
หยิบได้เลยครับ
วัดไร่ขิง
ไม่ใช่วันแรกที่ไม่ได้ไปอยู่ปากน้ำจ้ะ
วัดไร่ขิงวัดไร่ขิง
ไม่ถ้าไปไล่ขิงไม่ได้
อ๋องานไอ้นี้เหรออ๋อ
งานพระสมุทรจ้า
กลับเลยนะเพราะเขามีโซนนรก
งานพระสมุทรเจดีย์เออล่าสุดเจ๊แขกอยู่งานพระสมุทรเจดีย์
ไม่ถ้าไปงานไล่ขิงไม่ไปใช่ไหมเพราะกลัวตรงนรกเขาเรียกกลับ
อะไรนะ
ก็ไปดูตัวปูนปั้นสิไอตัวนี้แหละเป็นโมเดล
แม่จ๋าวัดไร่ขิงไม่มีเปรตค่ะมีแต่วัดไผ่จ้ะ
อ๋อวัดไผ่โรงวัว
เออ เอ
ตายแล
อ
เห็น้ไหม
ว
นี่
รู้ทุกวัน
อุ้ยร้อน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 
รู้เลย
เอาสิตังยืนรออยู่เขากิน
เธอเป็นคนน่าตกใจ
เสร็จแล้วครับ
นี่ไงระหว่างเชียร์นะ แม่ ชิ้นสุดท้ายให้แม่สิตัง
ไม่อย่างเดี๋ยวเรารอตรงนี้ด้วย
ร้อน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 แม่ กินร้อนๆดีกว่า
วันพอมาดู
นี่ไงเห็นไหม
อะไรกันนะ
คือวันนี้ทุกคนได้กินทุกคนแน่นอนไม่ต้องกลัวไม่ได้กินใจเย็นนะคะพี่ที่รอใจเย็นนะได้ทานแน่นอน
อ๋อได้กินค่ะ ใจเย็นๆคิวที่5ประมาณเที่ยงคืน
ถ้าเจ๊แขกมันไม่บินก่อนแม่ดูดิดูปีกมันดิ
อ๋อเจ๊แขกเขามีงานต่อใช่ไหมเห็นบอก
ใช่เตรียมบินแล้ว
แต่เรายอมลางานที่นั้นมาเพื่องานที่นี่จ้ะ
ยกมือสาบาน
อ๋อนี่ยอมลางานมา
จริงๆจริงๆงานองค์พระคือเริ่มแล้วแต่หนูหยุด
ก็เลยมางานนี้ใช่ไหม
อ๋อ องค์พระจ่ายน้อยเขาไม่ไปค่ะเขามา
อ้า
เราไม่ได้มองคุณค่าที่เงินค่ะเรามองคุณค่าที่ใจค่ะงานนี้งานมาฟรีค่ะ
งานไฮโซ แต่เงินก็เกี่ยวนะ
ฟรีค่ะ
มาเพื่อแม่แอนเลยเหรอ
อ๋องานนี้ฟรี เดี๋ยวงานองค์
ฮะ
มาเพื่อแม่แอนนาเลยเหรอ
พระรอก่อนนะคะ
นี่ไงอุ้ยว้ายว้ายแม่มึง
ว้าย นี่ไงใครพูดไม่ดีพระจะทำโทษพวกเจ้ายังหนัก
เห็นไหม
เออขนมครกร่วงอ่ะเห็นไหมแม่
นี่ไงเป็นลางบอกเหตุแล้วค่ะขนมครกกิ้งไปหนึ่งลูก
ให้แม่สิตังค์หน่อยเร็ว
เดี๋ยวแม่สิตังชิมร้อนๆเลยนะ
พี่ได้ไปใส่ไหมพี่ได้ไปใส่กัน
แม่ชิมแล้วแม่พูดเลยนะ
ไม่ตกลงกินได้เหรอ
ก็กินได้สิแม
อย.
่
ใหม่ไม่เห็นมีอย.เลย จะเห็นกะละแมดังๆเขายังมีอย.เลยนี่
<laughs> เออ
จ้า
เนี่ย
ไปกินกะละแมจ้า
ไปขออนุญาตอย.เลยทำให้เจ้าหน้าที่เขาแดกเขา
เอ อ
ก่อน
ฉันทำให้นายแพทย์กินแล้วจ้า
แล้วแพ้เป็นไงคนที่ตายอะ
เออ
ตายจ้า
เหรอ
อันนี้แม่สิตาแม่สิตางอ่ะ
คนที่เปิดอยู่อะนะ ฮะ
แม่สิตาง
กูจะกินดีไหมเนี่ย
ชิม แม่ไปยืนที่แสงนิดนึงเร็ว <laughs> แม่สิตางจะชิม
แม่เข้าไปข้างในตรงนู้นไหม
อ่ะอันนี้ของโบกันนะอาทิตย์เดียวพอไปละอ่ะแม่อุ้ยแม่ต้องอย่างนี้ก่อนเหรอ
อุ้ยร้อนอ่ะ
แม่ใส่
เอออ้ายแม่กินอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหตายแล้ว
อุ้ยแม่ร้อนนะ
ตายแล้วโอ้โหสิตาง
เดี๋ยวซิลิโคนก็ละลายหรอกแม่
กูยอมสิตางเลยจริงๆ
แม่เล่นใหญ่มาก
เอ อแม่เล่นใหญ่เวอร์
อันนี้มันกรอบตั้งแต่ตรงผิวเลยค่ะ
เออผิวอะไรนะแม่
แม่กัดไปโดนกระดาษหรือเปล่า
ไม่แม่เป็นคนชอบเล่นลิ้น
แม่กรอบนี่คือกระดาษที่ห่อหรือเปล่า นี่คือท่ากิน
ใครพากูมาแกงงานเนี้ย
ยังไงคะสิตางบัวทอง
ขนม
พี่เนนเอาอะไรคะ
ข้างถนนแบบนี้จะไปกินอะไรแบบผู้ดีล่ะ
เมื่อกี้หนูให้เด็กเอาไปให้แล้วชุดหนึ่งจ้ะ
เออ แม่โอ้โห
อุ้ยตายแล้
นี่ไง สวัสดีค่ะพี่นินกับแม่เฟิร์น
ว สามีเขาแต่เราเขิน
เออ ยกทั้งถาด
ขนมครกยังต้องมีคนหยอดแต่ถ้าอยากให้เธอมากอดต้องทำไง
เออ อ่ะ เออสามีเขาก็ไม่เว้นเนาะ
หัวเขาแต่เราเขิน
อร่อยจริงแป้ง
แต่หน้านางคือแบบ
ยังไงนะแม่
มากหน้าหอมมาก
เออนี่ไง
แต่งตามธีมเลยค่ะคนสีอะไรหนูสีนั้น
นางพร้อมเสียบไงแม่
พี่นินจะลองแพ้ไหมคะ
อ่ะ
แต่ไม่
จะได้
ได้ว่านะเขาไปอยู่งานไหนปังหมด
จริง เห็นไหมอ่ะ
ไม่ก็ต้องรู้ออเดอร์
นี้ทุกคนค่ะ
ชามเลยเท่าไหร่
อยากกินขนมครกเจ๊แขกก็ไปหาตามงานตามวัดแล้วกันนะจะปิดไลฟ์แล้วค่ะแม่เอายังไงแม่ยังไงพูดหน่อยดิ
confirm ว่า ตั้งแต่เกิดมา60 ปีเนี่ย
อ่ะ
61
ฉันยังไม่เคยเจอ
อยากทำมากเลยค่ะตอน
ขนมครกอะไรแบบอร่อยกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีเหลวตรงกลางแต่รสชาติมันนุ่มละมุน
เออ
คืออย่าไปดูหน้าเยี่ยๆของคนทำนะคะ
อ่า
ทำออกมาได้อร่อยมาก
เออ
คือคนเราตัดสินแต่ภายนอกไม่ได้ถ้าทางสกปรกแบบเนี้ยแต่ขนมครกเขาอร่อยมากค่ะ
ด่ากูจะไหล รีวิวหรือด่าก็ไม่รู้กูงงมาก
เนี่ย แต่เนี่ย
แรงมากเลยนี่มันคือระดับโอมากาเสะเลยนะ
เนี่ย เนี่ยอย่าไปดูถูกแบบ
ขอก่อน
อีพวกกระเทย แบบท่าทางสกปรกแบบเจ๊แขกนะคะแต่ขนมครกหล่อนอร่อยมาก
เออ อร่อยเนาะ
อื้อหือ
แม่ปิดไลฟ์บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
ขนาดควันเยอะๆยังกินได้เลย
ไปติดตาม Bogus Suptar นะคะ
เพิ่มหน่อย
แม่หนู